ในโลกที่ความสงบสุขเคยเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคย แต่ทุกอย่างได้เปลี่ยนไป หลังจากเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่ทราบสาเหตุ ชีวิตของมวลมนุษยชาติ ก็ได้เปลี่ยนไปตลอดกาล เมื่อไวรัสชนิดใหม่ได้บังเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ มันได้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยมีมา โดยผู้ที่ได้รับเชื้อนั้นจะมีอาการคลุ้มคลั่ง ไม่สามารถคุมสติตัวเองได้ และทำร้ายมนุษย์ด้วยกันเอง ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ เชื้อไวรัสนี้มันก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น ทางกองทัพของรัฐบาลได้มีมาตรการในการจัดการเรื่องนี้ไว้แล้ว โดยการประกาศเคอร์ฟิวให้ประชาชนทุกคนอยู่แต่ภายในบ้าน จนกว่าสถานการณ์ต่างๆจะดีขึ้น หลังจากนั้นเพียงไม่กี่ชั่วโมง ทุกอย่างก็ดูเหมือนว่า มันจะไม่ได้ผล หนึ่งร้อยวัน Minecraft ฝ่าวิกฤต ไวรัส มรณะ ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย พีกอด